สวัสดีชาวเน็ต วันนี้มาพบกับเกม Spirit Wonder ของค่าย PG เหมือนเดิมนะ เริ่มต้นที่ทุน 150 เหมือนเดิม ปั่นฟรี 30 รอบ ให้ปั่น auto เรียก auto ดีวะให้หา เรียกผิดเรียกถูก ก็ ใครว่างๆก็ติดตามเฮียด้วยแล้วกัน มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ โอ้โห ไป ต่อไป 30 รอบจะเป็นไงมั่งเนี่ย โอ้โห เงียบกริบเลยเฮียว่า ไอ้ห่า ไปไปไป ไป โอ้โห หมุนนาน หมุนนานเลยฮะ มา เอามา โอ้โห เอา เอา โอ้เงินรางวัลเท่าไหร่วะ 129 ไป ต่อไป ไปไอ้ห่าโอ้ค้างมาวะไม่ค้างหรอก
まだまだね。
ไป โอ้โห ปั่นไป ปั่นไปเรื่อยๆเราไอ้ห่าทำอะไรไม่ได้ก็ปั่นไปเรื่อยๆ เป็นไงอ่ะ โอ้โห
まだまだね。
มาอีกหน่อยเปล่า มาอีกหน่อยดิ
食らいなさい。
โอ้ เฮียว่า ไม่น่า work แหละ work แหละไอ้ห่า ไป ไป มันเกมอะไรวะพวกปีศาจของญี่ปุ่นแน่เลยวะเฮียว่า ไป ใครสนใจก็ตามหมดด้านล่างเฮียเหมือนเดิมนะ ไป เงียบเงียบเลยฮะ โอ้
これが見たかったの？
มาจริงมาตัวนี้ โอ้อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ บางเกมเฮียก็ยังงงๆว่ามันเรื่องไงของมันวะ บางมาเยอะก็แม่งติดกันก็ไม่เอา อะไรของมันก็ไม่รู้
だよー。
บางงั้นเนี่ยห่างกันได้อะไรแบบเนี้ย โอ้ ไป อ้าว หมด30 รอบแล้ว
いい夢を見た。
อือหือ เออเอา เออมาผู้หญิงไหมเนี่ยผู้หญิงเยอะก็ ไม่ได้เหี้ยเลย ไป10 บาท10 บาท10 รอบ เริ่ม โอ้โห มาอีกไหมครับเออเอา มาหน่อยเออเอา มาอีกหน่อยเออเอา มาอีกไหมเออเอา เออดอกนี้โอเคนะเนี่ย ไปเอไม่น่าได้นะ รางวัลรวมเท่าไหร่วะเนี่ย248 บาทโอเคอยู่นะ ไปไปไป ปั่นไปโอ้ อะไรไม่ได้เยอะเฮียก็ยังเงียบๆเลยโอ้โหพูดเยอะแม่งก็เจ็บคอ เงียบไหมเนี่ยโอ้ มา ไหมครับมาหน่อยเด้ โอ้โห
食らいなさい。
เออเอา เออเอามาคูณ5ไหลไปเรื่อยๆมา แตกอีกโอ้โห9มันไม่มีนี่หว่า 245เก็บทีละ200ก็ได้วะ เฮ้ยทำเป็นเล่นมันจะถึงพันนะทีละ200 300ไป โอ้เออเอา ไปอีก โอ้ ไม่ได้ว่ะ ไปไปเพิ่มเงินเพิ่มเงินเนี่ยหาตามสูตร ไป10 รอบ10 รอบ เงียบจริงจังว่ะ โอ้เหลือ3ช่องมันไม่เข้า scatter หรอกเลยอ้าวเข้าเว้ย เฮ้ยดูถูกมันไม่ได้เฮีย โอ้โหครั้งแรกของเฮียเลยนะเนี่ย นี่3ช่องแม่งเข้า scatter ได้ ไปไปไป เป็นไงมั่งครับไป เออเอา ไปอีกไหมเออเอา มาอีกไหม มามามา เป็นไงมั่ง ไป ไปอีกหน่อยลูกเออเอา ไปอีกไหมเออเอา ไม่รู้เอาเห็นไหมแม่งไม่เข้าฮะ โอ้แต่มันก็เริ่มคูณ3สุดที่15 3 6 9 15มันก็จะคูณเยอะกว่าไอ้นั่นแต่ก็ต้อง วัดดวงให้มันมาแบบ แตกหลังๆอ่ะตอน15เออ ไม่งั้นไม่ได้อะไรอ่ะ
いい夢を見た。
มาแตกเล็กๆน้อยๆเข้า free spin ไม่มีประโยชน์ ได้เยอะนะเนี่ยเฮียว่ารอบนี้เท่าไหร่วะ
私はこの山の鬼王。
เป็นพันน่ะ 1,700นี่แหละจะมาอิ่มตรงนี้แหละเฮียว่าไอ้ห่า เป็นไงมั่งอะ ไปปั่นต่อไป โอ้โห มา
これが先住の
มีไหม ไปถึงนี่เลย15มาอีกไม่มาเนี่ยเอา ก็ยังดี
いい夢を見た。
เอา โอ้
私はこの山の鬼王。
เท่าไหร่วะ200 300เอา500 400 400กว่าโอเค โอ้รวมมี 2,000 กว่าใช่ไหมใช่เดี๋ยว
勝敗は血筋で決めるものではないわ。
เป็นไงบ้างรวม 2,000 เกือบ 2,200 อ่ะ โอเค ไป โอ้มันได้ดอกนี้เว้ย เป็นไงต่อเนี่ย มีอีกไหม
食らいなさい。
ไป
いい度胸だな。
มาไหม โอ้ เงียบเลยว่ะ
血を欲しがっているのか。
โอเคไหม มาเอา
いい夢を見た。
ก็ยังดีวะมาอีก
血を欲しがっているのか。
ไปเยอะๆโอ้ไม่มาแล้วว่ะ
私はあなたの想像とは違うわよ。
200 กว่าบาท ไป ไงก็พอเท่านี้แหละเฮียว่าบวกมาโอเคนะ ไงก็เจอกันคลิปหน้าชาวเน็ต ไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วยฝากกด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี